นับถอยหลังอีกแค่ไม่กี่วันนะครับออสเตรเลียจะกลายเป็นประเทศแรกของโลกที่ห้ามเด็กและเยาวชนใช้งานโซเชียลมีเดียโดยเขาจะเริ่มบังคับใช้กฎหมายที่ห้ามคนที่มีอายุต่ำกว่า สิบหก ปีเปิดบัญชีใช้งานโซเชียลมีเดียตั้งแต่วันที่ สิบ ธันวาคมนี้เพราะว่าทางออสเตรเลียเขามองนะครับว่าตอนนี้ปัญหาเด็กที่มีพฤติกรรมเสพติดการใช้โซเชียลมีเดียนั้นเป็นเรื่องที่น่ากังวลอย่างมากแทนที่เด็กๆนะครับจะเอาเวลาไปทำอะไรอย่างอื่นที่เป็นประโยชน์มากกว่าเช่นเอาเวลาไปออกกำลังกายเอาเวลาไปทำกิจกรรมนอกบ้านหรือว่าเอาเวลาไปทำกิจกรรมกับสมาชิกในครอบครัวหรือว่าไปเล่นกับเพื่อนนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าเด็กสมัยนี้เอาเวลานะครับมาเสพติดโซเชียลมีเดียมากเกินไปซึ่งทางออสเตรเลียเขามองว่ามันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เป็นประโยชน์อะไรกับเด็กๆนะครับแล้วก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหานี้ด้วยการใช้วิธีที่เด็ดขาดครับนั่นก็คือห้ามผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบหก ปีใช้งานโซเชียลมีเดียแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเรื่องนี้ก็มีหลายประเทศที่มีความกังวลแบบเดียวกับออสเตรเลียนะครับแล้วแต่ละประเทศก็พยายามที่จะหามาตรการที่จะช่วยป้องกันเด็กนะครับจากการใช้งานโซเชียลมีเดียที่มันมากเกินไปบางประเทศก็พยายามที่จะจำกัดเวลาที่เด็กแต่ละคนจะสามารถใช้งานโซเชียลมีเดียในแต่ละวันได้อาจจะจำกัดนะครับให้ไม่สามารถใช้โซเชียลมีเดียได้เกิน สองถึงสาม ชั่วโมงต่อวันแล้วก็มีมาตรการที่พยายามควบคุมเนื้อหาของโซเชียลมีเดียครับไม่ให้เด็กเข้าถึงเนื้อหาที่เป็นอันตรายนะครับพวกเนื้อหาที่มีความรุนแรงหรือว่าเนื้อหาที่ลามกอนาจารนะครับซึ่งพยายามป้องกันไม่ให้เด็กเข้าถึงเนื้อหาตรงนี้แต่ว่าทางออสเตรเลียครับเขาก็มองว่ามาตรการเหล่านี้มันยังไม่พอครับมันยังน้อยเกินไปเพราะเขาก็มองว่าโซเชียลมีเดียสมัยนี้ครับมันอันตรายสำหรับเด็กมากๆเขาถึงขนาดใช้คำว่าอันตรายเหมือนกับโคเคนนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับอานิก้าเวลส์ที่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงสื่อสารของออสเตรเลียที่รับผิดชอบเรื่องนี้เธอบอกว่าการที่เด็กเล่นโซเชียลมีเดียแล้วติดครับมันไม่ได้เป็นเรื่องที่บังเอิญนะครับแต่ว่ามันคือความตั้งใจของระบบนะครับที่โซเชียลมีเดียเขาออกแบบระบบมาให้เป็นแบบนี้ครับ คือเขาตั้งใจออกแบบระบบมาให้ผู้ใช้งานนะครับยิ่งเล่นยิ่งติดครับโดยเฉพาะเด็กๆนะครับที่อาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยงมากยิ่งกว่าผู้ใหญ่ครับมันก็เลยทำให้การใช้งานโซเชียลมีเดียทุกวันนี้นะครับไม่ต่างอะไรจากการใช้ยาเสพติดอย่างโคเคนครับที่หากใครได้ลองแล้วก็ต้องกลับมาลองอีกแล้วยิ่งใช้ไปนานเท่าไหร่สุขภาพร่างกายแล้วก็สุขภาพจิตใจมีแต่จะยิ่งย่ำแย่ลงเท่านั้นคือทางออสเตรเลียนะครับเขามองว่ามันไม่มีหรอกครับโซเชียลมีเดียที่ออกแบบมาให้คนใช้งานเข้ามาเปิดดูแป๊บนึงวันละนิดวันละหน่อย แล้วก็ให้ผู้ใช้งานนะครับใช้โซเชียลมีเดียแค่พอดีพอดีแล้วก็วางโทรศัพท์แล้วให้เราเอาเวลาไปทำอะไรอย่างอื่นที่มันเป็นประโยชน์มากกว่าแต่ว่า โซเชียลมีเดียครับโดยเฉพาะเจ้าใหญ่ๆนะครับเขาตั้งใจออกแบบระบบมาเพื่อที่จะให้เราอยู่กับโซเชียลมีเดียทั้งวันทั้งคืนคือเขาตั้งใจนะครับให้เรานั่งดูหน้าจอแบบไม่ต้องไปไหนเลยและตรงนี้มันก็อันตรายมากๆสำหรับเด็กๆคือผู้ใหญ่ครับอาจจะมีภูมิคุ้มกันอาจจะมีวุฒิภาวะแล้วก็มีความรับผิดชอบมากพอนะครับที่อาจจะแบ่งแยกได้ผู้ใหญ่อาจจะรู้ตัวนะครับว่าเออเราวันนี้ใช้โซเชียลมีเดียนานเกินไปแล้วนะอาจจะต้องแบ่งเวลาไปพักผ่อนหรือว่าเอาเวลาไปทำอะไรอย่างอื่นที่มันเป็นประโยชน์บ้างแต่ว่าสำหรับเด็กๆครับหรือว่าวัยรุ่นที่ยังไม่มีวุฒิภาวะพอมาเจอกับอัลกอริทึมที่ถูกออกแบบมาเป็นอย่างดีครับให้เราอยู่กับหน้าจอแบบไม่ต้องไปไหนก็เลยทำให้เด็กกับวัยรุ่นจำนวนมากครับมีอาการที่เรียกว่าเสพติดการใช้โซเชียลมีเดียไม่ไปทำอะไรอย่างอื่นแล้วก็โซเชียลมีเดียทุกวันนี้ครับก็เต็มไปด้วยคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับเด็กๆไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาเรื่องความรุนแรงเนื้อหาลามกอนาจารแล้วก็ยังเต็มไปด้วยเนื้อหาที่ปลูกฝังเรื่องค่านิยมความเชื่อผิดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปร่างเรื่องหน้าตาหรือว่าเรื่องการวางตัวในสังคมเรื่องการวางแผนอนาคตแล้วก็ยังมีพวกเว็บอันตรายอันตรายนะครับอย่างพวกเว็บพนันเว็บลามกที่มุ่งเป้าไปที่ผู้ใช้งานที่เป็นเด็กและเยาวชนตรงนี้ก็เลยทำให้ทางออสเตรเลียครับเขาบอกว่ามันไม่ได้แล้วปัญหานี้มันอันตรายมากๆเราต้องปกป้องเด็กและเยาวชนของตัวเองจากโซเชียลมีเดียเขาก็เลยใช้มาตรการที่เด็ดขาดนะครับก็คือใช้วิธีหักดิบเลยไม่ต้องใช้วิธีคัดกรองเนื้อหาไม่ต้องใช้วิธีลดชั่วโมงการใช้โซเชียลมีเดียแต่คือห้ามเด็ดขาดครับใครอายุต่ำกว่า สิบหก ปีห้ามใช้โซเชียลมีเดียแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ พยายามแนะนำเด็กๆนะครับว่าพอใช้งานโซเชียลมีเดียไม่ได้แล้วก็ให้เอาเวลาตรงนี้ออกไปเล่นกีฬาไปเล่นดนตรีแบบที่เด็กสมัยก่อนเขาทำกันนะครับก่อนที่จะมีโซเชียลมีเดีย แน่นอนนะครับว่าการใช้มาตรการแบบนี้ก็อาจจะไม่เป็นที่ถูกใจของเด็กๆแล้วก็วัยรุ่นในออสเตรเลียครับซึ่งสื่อของออสเตรเลียเขาก็ได้ไปสอบถามความคิดเห็นนะครับของเด็กๆแล้วก็วัยรุ่นในออสเตรเลียที่กำลังจะถูกแบนไม่ให้ใช้งานโซเชียลมีเดียได้ในวันที่ สิบ ธันวาคมนี้นะครับซึ่ง เด็กๆชาวออสเตรเลียนะครับเขาก็รู้สึกว่าไม่เห็นด้วยกับมาตรการนี้ที่ดูจะรุนแรงเกินไปนะครับพวกเขาบอกว่าเหมือนกับว่าตัวเองถูกละเมิดสิทธิเรื่องการเข้าถึงข้อมูลเพราะเด็กๆก็ควรที่จะมีสิทธิในการใช้โซเชียลมีเดียเหมือนกันแล้วโซเชียลมีเดียนะครับก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่เด็กๆแต่ละคนนะครับเขาเข้ามาแสดงความคิดเห็นหรือว่าเข้ามาค้นหาตัวตนของตัวเองดังนั้นหากเด็กๆเข้าถึงโซเชียลมีเดียไม่ได้นะครับก็เหมือนกับว่าจะทำให้เด็กๆและเยาวชนครับกลายเป็นกลุ่มคนชายขอบครับที่ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงในสังคมไปโดยปริยาย เรื่องนี้อานิก้าเวลส์รัฐมนตรีกระทรวงสื่อสารของออสเตรเลียก็ยอมรับนะครับว่าในช่วงแรกๆที่กฎหมายเริ่มบังคับใช้นะครับก็คงมีเด็กๆและวัยรุ่นออกมาต่อต้านบ้าง แต่เธอก็แสดงความมั่นใจนะครับว่าในระยะยาวกฎหมายนี้จะเป็นประโยชน์นะครับกับเด็กๆ และวัยรุ่นของออสเตรเลียเอง ส่วนประเทศอื่นๆครับที่มีความกังวลเรื่องอันตรายจากการใช้งานโซเชียลมีเดียนะครับก็กำลังจับตาดูนะครับว่าหลังจากที่ออสเตรเลียเริ่มบังคับใช้กฎหมายนี้แล้ว ผลที่ออกมาจะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งถ้าเป็นไปด้วยดีนะครับน่าจะมีอีกหลายประเทศนะครับที่หันมาใช้กฎหมายห้ามเด็กๆ และก็เยาวชนใช้งานโซเชียลมีเดียแบบเด็ดขาดตามอย่างออสเตรเลียครับ